อาดอม แล้วจะรีบเปลี่ยนร้านทำไม
ปิดดิกงไม่มีลูกค้าแล้ว
เดี๋ยว รออาม่าหรือกวาง
อากง อาม่าเขา
อดอม อิจฉาอาม่าเนาะ ขนาดตายไปแล้ว ยังมีคนคิดถึงอยู่ มีคนคุยด้วยอยู่ตลอด
เดี๋ยวม้าไม่คุยกับป้าหรือไง
ก็มี มาขอหวยกับป้าเลือทุกคืนแหละ แต่ไม่เห็นให้สักงวด
ป่านนี้ป้าคงจับมือไปเกิดกับม่าแล้วมั้ง อากงน่าจะจำได้สักที ว่าอาม่าเขาไปแล้วจะได้ไม่ต้องมานั่งรอแบบนี้